เอาละครับผมและในวิดีโอนี้ครับท่านผู้ชมครับ แม่เปิดคลิปกันแบบใหม่เลย <laughs> วิดีโอนี้ลอกสระเก่านะท่านผู้ชมคือตอนที่ผมทำโคกหนองนากระแสตอบรับดีนะคนดูชอบนะครับหลายๆคลิปก็ยอดวิวก็เพิ่มขึ้นนะคนดูก็ชอบนะ <laughs> แสดงว่าคนดูชอบเพราะฉะนั้นจัดไปครับสระอีกหนึ่งลูกนี่ <laughs> ไม่รู้จักชอบไม่ชอบอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะลอกสระเก่าแล้วกันนะท่านผู้ชมตอนนี้สระลูกนี้มันได้ทำการตื้นเขินแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะทำให้มันสวยงาม มากยิ่งขึ้นนะครับผมโดยการลอก ให้มันสวยให้มันเป็นเหลี่ยมให้มันเป๊ะๆนะครับผมอันดับแรกเลยเอาหินขึ้นก่อนนะครับท่านผู้ชมไป ลุยกันเลย อยู่กับงานลอกสระเก่าครับลุยกันเลยครับผม let's go let's go let's go เอาเมาส์อยู่ไหนอะเมาส์ โอเคอันดับแรกเราต้อง เอาหินออกก่อนนะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราลอกสระเก่ากันเลยครับตามจริงไม่ต้องเอาออกก็ได้นะลอกไปเลยก็ได้นะ ทำทางเราก่อน โอเคผมว่าตรงนี้น่าจะลึกแบบลึกมากๆอ่ะ ในการลอกสระเก่านี้มันยากกว่าอุ้ยกระเด็น อัปเดตใหม่สวยมากกว่าเดิมอะไรมันติดบุ้งกี่เราวะเนี่ย แห้งแล้งมากเลยอ่ะโอ้โห โอ้โห ผมจะไปยังไงดีวะเนี่ย ฮะ คือผลงานเรานี่เริ่มเยอะแล้วนะครับ คือผมขุดโคกหนองนาตอนนั้นคือแบบ ไอ้นี่มากเลยอ่ะท่านผู้ชม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคน ดูเยอะนะคนดูชอบนะ เพราะฉะนั้นก็จัดไปครับผมลอกสระเก่าครับ วิดีโอนี้ เอาหินออกก่อนหินโอ้ยพื้นที่ภูเขานะเนี่ย หินเยอะโอ้ยทะลุทำไมนอ พี่จะทะลุทำไมนอ โอ้โห โอ้โห โอ้โหทะลุ โอ้โห ทะลุเป็นว่าเล่นเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวพาลอกสระบริเวณตรงนี้โอ้โหลูกใหญ่นะ กี่ตันวะเนี่ย มันทะลุว่ะ ทะลุอ่ะท่านผู้ชม มีคนคอมเมนต์อยากดูมุมมองภายใน อย่างเดียวเลยนะดูแบบดูตลอดเลยใช่ปะ มันก็มองไม่เห็นอะ บางมุมบางแง่มันก็มองไม่เห็นนะมันก็ต้องเปลี่ยนกันบ้างนะครับผม แม่สระลูกนี้เราต้องลอกจริงเหรอวะเนี่ย ใหญ่นะท่านผู้ชม เฮ้ยทำไมมันทะลุอย่างเงี้ย โอ้โหตักไม่ได้เลย บ้าจริง ตักได้แบบนี้ก็ยังดีหน่อย ลงมาที่เดิมอีกมึง โอ้โห ลอกสากเก่าครับไม่ ผมว่าเราเริ่มลอกเลยดีกว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ ว่าเราเริ่มเลยดีกว่าว่ะ เพราะว่ามัน รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อนะครับผม งานนี้ดินไม่จำกัดครับท่านผู้ชมลุยเลย งานนี้ดินไม่จำกัดครับเดี๋ยวลอกเลย คือ ต้องเริ่มไปอะตรง ยิงยาวเลยครับผมไป สระนะอันนี้เป็นสระนะอันนี้เป็นสระครับผม ลอกสระเก่าอันนี้เป็นสระนะ ท่านผู้ชม ตรงนี้ดินมันขาดใช่ไหมเราก็ถมไปเลยครับผม เฮ้ยโอ้ลืมไปว่าขุดสระเราต้อง เขาเรียกว่า ต้องที่ยืนครับต้องนิ่งนะที่ยืนต้องเรียบนะ เฮ้ยเอ้าผมยังไม่ได้กดเลย ที่ยืนต้องเรียบอ่ะท่านผู้ชมผมลืมไป คืออันนี้รู้สึกว่ารถเราเอียงนะครับ รถเราเอียงเกินไป มาลอกสระเก่าแม่งเลยมา ลอกสระเก่าซะเลย สระเก่าๆอย่างงี้ผมชอบนะครับผม สระเก่าๆอย่างงี้ผมชอบมา โอ้โหขุดได้ลึกมากเลยอะ ลึกแบบไม่จำกัดเลยอะ โอ้โห หลายชั่วโมงนะเนี่ยท่านผู้ชม แดดก็ร้อนเนาะ หลายชั่วโมงจัดเลยนะบอกเลย นะครับผม แดดก็ร้อนนะครับผม คุณผู้ชมดูสภาพตอนนี้ไว้ดีๆนะครับ คุณผู้ชมลองดูสภาพตอนนี้ไว้นะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกับตอนจบนะดูสภาพตอนนี้ไว้ดีๆนะครับนะ เดี๋ยวมาดูกันตอนจบนะครับผมอันนี้เป็นการลอกสระเก่าเนาะท่านผู้ชมนะ ก็อาจจะ เฉียงมาใน แนวเดิมนี่แหละนะครับผมคือผมไม่มีประสบการณ์ที่ลอกสระเก่าเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น งานแรกนะครับผมปกติผมจะ เปิดบ่อใหม่นะครับผมจะเปิดบ่อใหม่ครับแต่ว่าวันนี้คือลอกสระเก่าครับผมนะ สระเก่าไม่รู้มีปลาไหลหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูนะครับดู ลองดูแบบ เริ่มตอนเริ่มนะว่าสภาพมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตอนจบกัน ว่าสภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะครับอันนี้ ลอกสระเก่าซะเลยเป็นไง เขี่ยมันเรียบๆ ผมไม่มีประสบการณ์นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าบ่อแรกนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อแรกนะที่ลอกนะ ปกติจะเปิดบ่อใหม่นะครับ คือเมื่อก่อนทำในภาค3นะครับทุกคน เอ้ยมาเอ้ยมาจับปลาไหลหน่อยมาจับปลาไหลหน่อย มาจับปลาไหลหน่อย เฮ้ยเฮ้ยปลาไหลปลาไหลปลาไหล โอ้ไม่มีใครเป็นจับปลาไหลเลยวะเนี่ย อันนี้ถามว่าเป็นทดสอบฝีมือไหมก็ทดสอบนิดนึงนะครับ นี่ ชึบ ปลาไหลปลาไหลปลาไหล โอ้แดดขนาดนี้ยังมีรูอยู่เนาะ ไม่รู้น้ำจะออกหรือเปล่านะทุกคน อันนี้ลองเดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆนะครับ แม่ถ้ารถเร็วกว่านี้สุดยอดเลยนะมันกว่านี้ครับถ้ารถเร็วกว่านี้นะ อันนี้รถช้าอยู่นะครับ ถามว่าสระนี้ใหญ่ไหมก็ เกือบจะใหญ่ครับแต่ก็แนวเดิมนี่แหละแนวเดิมของเขานี่แหละ แนวเดิมของเขานี่แหละนะครับผม รู้สึกว่าผมเดินเบี้ยวๆอ่ะ ชึบเอาละเนี่ยสระเก่ามันเป็นอย่างเงี้ยมันเอียงนะครับผม มันเอียง แต่ก็ได้อยู่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอเคไปเรื่อยๆครับทุกคนครับ สระเก่าครับผม คือสระเก่านี่มันจะ feeling กับคนละอย่างกับเปิดบ่อนะ feeling คนละอย่างเลยนะครับ เปิดบ่อนี่มันจะได้อีก feel หนึ่งนะครับผม อ๋อเดินผิด เริ่มสูงแล้วทีนี้ เนี่ยเวลาเราดึงมาอย่างเงี้ยเวลาเราดึงแล้วอันนี้มาอย่างเงี้ยต้องมือแบบนิ่งจัดๆเลยนะ ต้องเลี้ยง control แบบ นิ่งๆเลยนะท่านผู้ชม ถึงประมาณนี้แหละอ๋อ โอ้ เอาว่ะแม่สระเก่าซะด้วยนะ แล้วไปดูรูปร่างแบบเบี้ยวไปมั่วทั่วทีปทั่วแดนเลยอะ เป็นสระที่แบบเบี้ยวเลยนะครับเนี่ยสระตัวเนี้ยแล้วเรามา แก้เป็นสระที่สวยๆ มาดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวติดตามต่อในวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับทุกคนว่า วิดีโอน่าจะพาเข้ามุมนะครับ จะเข้ามุม ตรงนี้นะครับ มาดูกันว่าจะตรงหรือเปล่า ดินขาดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราหาเติมกันทีหลังได้ เบิร์มเล็กเกินไปหรือเปล่าวะ ดูกันต่อยาวๆครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับท่านผู้ชมคือต้องบอกไว้ก่อนนะว่า เป็นบ่อแรกนะอาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับผม เจอใหม่ครับสวัสดีครับเดี๋ยววิดีโอหน้าดูกันเข้ามุมครับ